หลักเกณฑ์สำคัญนะคะก็คือการที่จะต้องมาเจอตัวจริงกันก็คือการกดตา เพราะบางทีในรูปถ่ายกับตัวจริงไม่เหมือนกัน บางทีหลุมหรือตาโหลอะไรเงี้ยมองไม่เห็นจากรูปก็มี ขั้นแรกเบื้องต้นนะคนไข้ต้องส่งรูปมาหน้าตรงเนาะหน้าตรงเห็นตาชัดหลับตาลืมตาค่อนข้างชัดนะคะกล้ามเนื้อตาบางคนเป็นเยอะๆเห็นจากรูปแต่ถ้าบางคนเป็นน้อยๆต้องกดตาถึงจะทราบเนาะคือจริงๆอ่ะปัญหาการทำตาที่เราอ่ะมันจะไม่ได้มีแค่ทำชั้นตาอย่างเดียวนะคะทำชั้นตาสวยอย่างเดียวแต่ถ้าตัวโครงเบ้าตาหรือว่ากล้ามเนื้อตามันไม่เท่ากันน่ะหรือว่ามันไม่ได้ปกติการทำตาก็ไม่ได้สวยเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องประกอบกันหลายๆอย่างตั้งแต่การทำชั้นการวาดรูปการรื้อการเย็บเนาะแล้วก็การปรับตัวกล้ามเนื้อตา ปรับตัวชั้นตาเพื่อให้เข้ากับไอตัวโครงเบ้าตาของคนไข้เพราะคนไข้5คน10คนตัวสรีระแต่ละคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการกดตาเราก็จะบอกได้มากขึ้นมากกว่าการถ่ายรูปปกติเวลามาเจอตัวจริงหมอก็จะอธิบายเพิ่มเติมจากตัวจริงให้ว่า 1. ปัจจุบันเรามีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง 2. เราต้องแก้ปัญหาจากอะไรบ้าง 3. แล้วเราจะได้อย่างที่เราอยากได้หรือเปล่าเราต้องมาคุยกันก่อนว่าเราอยากได้อะไรนะคะถ้าได้ก็จะบอกว่าได้ถ้าไม่ได้ก็พูดตรงๆว่ามันแก้ไม่ได้หรือจะมีวิธีอื่นใกล้เคียงกันที่จะสามารถปรับหรือแก้ไขให้มันดีขึ้นได้ไหมแต่การกดตาก็ไม่ใช่ทั้งหมดแต่มันค่อนข้างที่จะทำให้เราได้เจอตัวจริงกันแต่ถ้าถามว่าแล้วถ้ามากกว่าการกดตาคือการรื้อชั้นคือเห็นชั้นเห็นความเป็นจริงเลยเพราะบางทีเราดูจากข้างนอกซึ่งเวลาประเมินข้างนอกอ่ะเราก็ประเมินได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคือเราต้องรื้อหรือทำอันนั้นคือประเมินได้ถึงที่สุดแล้วซึ่งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ตัดสินใจทำก่อนถึงจะรื้อได้แต่เราก็คืออย่างน้อยๆการกดตาก็เราก็คุยปัญหากันได้เบื้องต้นเกินครึ่งแหละ